รู้ไหมเปลี่ยนยาง Zontes ผิดวิธีเซ็นเซอร์ จี ที เอ็ม เอส พังได้ใน สาม วินาที สี่ ข้อที่หลายๆ คนใช้ Zontes ต้องรู้ก่อนเปลี่ยนยางเพื่อไม่ให้ค่าใช้จ่ายบานปลายและขี่ปลอดภัยมากกว่าเดิม หนึ่ง ห้ามขันวาล์วแรงเกินไปเด็ดขาด เพราะวาล์วเชื่อมกับเซ็นเซอร์ จี ที เอ็ม เอส โดยตรง ถ้ากระแทกแรงๆเซ็นเซอร์อาจแตกได้ในทันที สอง ต้องใช้ช่างที่เข้าใจระบบ จี ที เอ็ม เอส จริงๆ เพราะโครงสร้างของล้อ Zontes ไม่เหมือนกับรถทั่วไป หากถอดผิดมุมงัดผิดตำแหน่งเซ็นเซอร์อาจเสียหายได้เลย สาม ก่อนปิดล้อต้องเช็คว่าเซ็นเซอร์ยังอยู่ตำแหน่งเดิม ไม่บิดไม่คด ถ้าเซ็นเซอร์เกิดขยับไปเพียงนิดเดียวระบบ จี ที เอ็ม เอส ก็จะอ่านค่าผิดได้ในทันที และข้อสุดท้ายหลังเปลี่ยนยางใหม่แล้วยางจะเซ็ตตัวเร็วมาก ต้องเช็คลมยางทุกครั้งก่อนออกขี่ไม่งั้นไฟเตือนลมยางขึ้นแน่นอน อยากเปลี่ยน Zontes แบบปลอดภัยไม่เสี่ยงเซ็นเซอร์พังไม่ต้องเสียเงินซ้ำเลือกร้านที่ชำนาญ จี ที เอ็ม เอส เท่านั้น แล้วเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์เปลี่ยนยางแล้วเซ็นเซอร์พังกันไหม สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแนะนำกันได้นะคะ และสำหรับใครที่สนใจเข้าใช้บริการเปลี่ยนยาง ที่ร้าน Motofiix ของเรามีให้บริการด้วยกันทั้งหมด สี่ สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาถนนจันทร์ พระโขนง เอกชัย สามสิบสี่ และสาขาวัชรพล หรือจองคิวเข้ามาที่ช่องทางออนไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ